กรณีเสียชีวิต ค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาท ค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 500,000 บาท
กรณีได้รับบาดเจ็บค่าเสียหายเบื้องต้น ไม่เกิน 30,000 บาท ค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 80,000 บาท
กรณีนอนโรงพยาบาล ได้รับค่าชดเชย วันละ 200 บาท ไม่เกิน 20 วัน กรณีทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง ค่าเสียหายเบื้องต้นไม่เกิน 35,000 บาท ค่าสินไหมทดแทนไม่เกิน 500,000 บาท
593คูณ2ได้เท่าไหร่คะนักเรียน จุก นายจุก นี่นายจุก นายจุก
ครับ อ๋อพรบมันดีอย่างนี้นี่เอง
เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ครูครับขออนุญาตครับ
เธอจะไปไหน
ครูครับขออนุญาตไปต่อพรบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อะไรครับ
หากเธอมีข้อสงสัยเธอโทรไปเลยนะคปภ1186คปภคุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
ครับ